สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ รวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะ วันนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ หนูน้อยก็สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี หนูน้อยทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา ทุกทุกท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเบิ่งผลของเมื่อวานกันก่อนเด้อจ้า ผลของเมื่อวานนะคะ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ผลของเมื่อวานเนาะจ้า เด่นสองรองสาม เด่นสองรองสาม สองสามเนาะจ้ะ รอบที่หนึ่ง รอบพิเศษนะคะ รอบพิเศษ สองสาม เข้ารอบพิเศษเนาะจ้ะ สองสาม เลขวิ่ง ของเฮามาหมดเนาะจ้ะเนาะ เด่นรองมาหมดเลยนะคะ สองกับสามนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ สามไหลเนาะจ้ะเนาะ สามไหลฮอด รอบที่สาม สองเฮามาแค่รอบเดียวเนาะจ้ะเนาะ รอบที่สอง บ่มาเนาะจ้ะเนาะ ได้แต่รอง เก้าศูนย์ เข้าที่ชุดกันเนาะจ้ะเนาะ บ่เน้นพร้อม ชุดเด่นกับเข้า รอบ พิเศษบ่เน้น ชุดเน้นบ่เข้าจักโตเนาะจ้ะเมื่อวานนี่ ชุดเน้นบ่เข้าจักโต แอดเล็งใส่แปดศูนย์เด้เมื่อวานนี่ แต่บ่มาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว เลขในตารางเข้ามาเด้จ้ะ แปดเก้าศูนย์ สามตัวตรงเลยตัวนี้ แปดเก้าศูนย์เนาะ มา มารอบ มารอบ วี ไอ พี เนาะจ้ะเนาะ มีใครถูกรางวัลบ้างคะเมื่อวาน แอดหนูน้อยก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะจ้า ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ หนูน้อยให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ สำหรับคอมเมนต์ใต้คลิปหนูน้อย หนูน้อยอยากจะขอให้ถ้าคอมเมนต์ ถ้าท่านผู้ชมคอมเมนต์เนาะจ้ะ ให้คอมเมนต์เป็นตัวหนังสือแทนตัวเลขเนาะจ้ะเนาะ ให้เขียนเป็นตัวหนังสือแทนตัวเลข จังสิบ่ผิดกฎเขาเนาะจ้ะเนาะสิผิดกฎ YouTube ถ้าอันใดที่ ถ้าคอมเมนต์ใดที่พิมพ์มาเป็นตัวเลขหนูน้อยขออนุญาตหนูน้อยลบเนาะจ้ะเนาะ หนูน้อยลบออก เดี๋ยวส่งใบสมัครรอบสอง เดี๋ยวสิมีปัญหาเนาะจ้ะเนาะ หนูน้อยบ่อยากปิดคอมเมนต์ เดี๋ยวก็อยากให้คุยกันเนาะจ้ะเนาะ หนูน้อยบ่อยากปิดคอมเมนต์ ถ้าท่านใดที่คอมเมนต์ใต้คลิปหนูน้อย หนูน้อยก็ให้คอมเมนต์เป็นตัวหนังสือแทนตัวเลขเนาะจ้า เลขเด่นในตารางวันนี้นะคะ สี่ห้าเจ็ดแปดหนึ่งสองนะคะ เด่นห้าเด่นสี่นะคะ รองห้า ถ้าผู้ใดสิวิ่งก็สี่กับห้าเด้อจ้า จับชุดเด่น เดี๋ยวถ้าหนูน้อยปากกาเขียนนี่สิเห็นบ่ฮะ ลองปากกาเขียนเบิ่งดูเห็นบ่เห็นนี่เนาะสี่ห้าสี่เจ็ด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ